Ultimate Adamas
หยุดเดี๋ยวนี้เลย อยากเติม Robux ใช่ไหมต้องเว็บนี้บัดดี้ฟาร์มเว็บฟาร์มเกม Roblox และเติมเงิน Robux คุณภาพ
ใจใหญ่แบบป้าบๆและมีบริการฟาร์มแบบมากมาย มี Blox Fruits ชินโดกูดบิลออฟโบสมีบริการกดผลปีศาจแถมยังเติม Robux
ได้ราคาถูกสำหรับใครที่บอกว่ามันจะ shanakung เอาไปเลยลด 5% สำหรับการจ้างฟาร์ม
ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
อยากเติมเกมใจจะขาดแต่มีอยู่100 เดียวทำยังไง เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น1,000ให้ดู
ตรงนี้เลยสุ่มไอดีเกมสุ่มเงินมาได้จริงได้จังที่ไททันสโตร์ขั้นตอนแรกเราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ
จากนั้นเราก็กดเติมเงินไปเลย แต่ถ้าเกิดเขาเติมเงินไม่เป็นไม่ต้องห่วงเพราะเรามีสอนให้ทุกขั้นตอน อ่ะ มาลองเติมกันเลย แล้วก็แค่กดเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาตรงนี้เลื่อนลงมาตรงนั้นแล้วก็จะเจอกับซองของขวัญแล้วก็คลิกเข้าไปเลย
ให้กดแบ่งจำนวนให้เท่ากัน ส่วนช่องที่ 3 ให้ใส่เป็นเลข1จากนั้นก็กดสร้างซอง
แล้วเราก็จะได้ซองของตัวเองแล้ว
เฮ้ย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 
ฮ่าฮ่าฮ่าพอกินตังค์จากเว็บที่ดีมา1,000แล้ว ก็แค่กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปเลย
ใส่เบอร์โทรของเราลงไปนะครับ ทีนี้เราก็จะได้อั่งเปามาแล้ว เราก็แค่กดเปิดลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ และวันนี้เราอยู่ในเกม Ben 10 กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ตัวที่ผมจะมารีวิว หรือว่าไขความลับกันนะครับ มีชื่อว่า Adamas นะครับ ซึ่งเอเลี่ยนตัวนี้เป็นเอเลี่ยนพิเศษที่อยู่ในเกม Ben 10 นี้เท่านั้นนะ ซึ่งเอาจริงไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะน่าจะเป็นเอเลี่ยนพิเศษนะครับ ซึ่งเอเลี่ยนพิเศษตัวนี้นะครับ มีความสามารถที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ เพราะว่า damage มันแรงมากนะครับ มาเดี๋ยวเราลองต่อยนะครับว่า damage มันเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือต่อยนะครับ แค่ต่อยนะครับ ต่อยไม่กี่ทีก็คือแบบตายได้เห็นไหมนะครับ อันนี้ก็คือ Adamas นะ คือแบบต่อยแรงมากนะครับ เป็นเอเลี่ยนที่ damage แรงมาก เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ซึ่ง skill แรกของ Adamas นะครับ skill แรกก็คือกดตัว Q นะครับ ให้เราไปที่ที่มีคนเยอะ กดตัว Q นะจะเป็นการทุบพื้นนะครับ ซึ่งจะสร้าง damage กับทุกคนนะครับ แต่ไม่ค่อยมากนะครับ แต่ก็ถือว่าสร้าง damage ได้กว้างมากๆนะครับ อ่ะ skill ต่อไปก็คือ skill ตัว E นะครับ skill ตัวนี้นี่ต้องเรียกว่าโหดมากๆนะครับ ดูนะครับ ชึบ นะครับ skill ตัว E นะครับ skill ตัวนี้นะครับ ก็คือ Adamas จะทำการเปล่งแสงออกมานะครับทำให้เกิดแรงระเบิดนะครับ เหมือนนิวเคลียร์ระเบิดเลยเว้ยนะครับ จะระเบิดแรงมากนะครับ ต้องเรียกว่า skill ตัวนี้นี่เอาไว้ฆ่าบอสได้หลาย ๆ ตัวแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันนะครับ พร้อมหรือยัง1 2 3 Ultimate Adamas นะครับนี่คือ Ultimate Adamas นะครับร่างจะเหมือนกับแมงมุมเลยเห็นไหมนะครับเป็นแมงมุมนะเท่มากนะครับ มาดู damage กันนะครับ ต่อยทีนึงดูโอ้โหต่อยทีนึงคือแบบใกล้ตายเลยนะครับนะครับ damage ก็เยอะอยู่นะครับนะ แต่ไม่รู้เท่าร่างแรกนะ น่าจะพอๆกับร่างแรกนะครับ โคตรเท่นะครับ แล้วก็มี skill ตัว Q นะครับ ทุบพื้นนะครับนะสร้าง damage ที่เยอะกว่าร่างแรกนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น skill ตัว E นะครับดูนะครับ นะครับ ซึ่งร่าง Ultimate นะครับมี skill ตัว E ที่รุนแรงกว่าร่างแรกนะครับอยู่นิดหน่อยนะครับต้องเรียกว่าเป็นตัวที่โหดมากๆเลยนะครับใช้แบบยืนเกมอะไรได้นะครับลงดันแบบง่ายมากๆนะครับใช้ Adamas ลงดันง่ายมากๆเลยนะครับขอแนะนำเลยนะโอเคนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำความลับของตัวอะไรอีกก็สามารถบอกได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อกันด้วยนะเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะเสื้อกูโหดนะครับรีบไปกดซื้อกันเลยนะปลา
ไอ้เหี้ย